สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 ตุลาคม ก็เราไปชมกันอีกแล้วครับท่านผู้ชม เจ้านี้วิ่งร้านทองฝากมาคู่เดียว62 62 เป็นคู่โบน ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ แต้มคู่ต้นบนคู่ขี้แต้มคู่ต้นบนก็คือแต้มหลักร้อยสิบหรือว่าร้อยน้อยหรือว่าสิบน้อยนั่นเอง ฝากมาเป็นเลขเป็นแต้มขี้13579 13579มาต่อก่อนเจ้านี้คนโคราช10หน่วยบน012 012ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ตอบมาเจ้านี้3ตัวตดบน เจ้าล้านนากับเจ้าคนโคราชแล้วก็อีกหลายเจ้านะ คัดแต้มเหลือ351 352 360 361 450 451 460 472ต่อไปเจ้านี้ เป็นแนวทางชนแต้มรวมล่าง จากหลายแนวทาง ชนเต็ม3เต็ม4เต็ม5เต็ม7เต็ม9คัดเหลือเต็มเดียวเต็ม7คัดเหลือเต็ม7เต็มเดียว เต็ม3นะท่านเหลือเต็ม3เต็มเดียวนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านหนุ่มนาหว้า รอสอนอ110หน่วย ฝากมา หลักร้อย2 4หลัก10 4 7และก็หลักหน่วย6 8 6 8มาต่อกันเลยเจ้านี้ครับ ฝากมาคู่1 3 1 7 3 7 3 8 7 8 7 9 8 9 8 1 9 1 9 3 1 7 8 7 8 3 9 1 7ก็ ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางล่าง ฝากมา05489 05489ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปใบนี้ครับ10หน่วย ฝากมา10หน่วย2ฝั่ง ฝั่งซ้าย3679ฝั่งขวา5678ก็ชน6กับ7 6กับ7ก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาเด่นล่าง2สูตรชน สูตรที่1สูตรที่2ชน5 1 7 8 4 5 1 7 8 4ฝากมาชน5ตัว เป็นแนวทาง ตอบมาเจ้านี้ ดับคู่2ตัวล่าง เจ้านี้ก็ฝากมาดับคู่0 0 0 1 1 0 1 1 1 5 1 8 5 1 5 5 8 1 8 8 นะ ก็ฝากมา10คู่ดับล่าง ต่อไปดับคู่2ตัวบน 0 8 0 9 1 7 1 9 7 1 8 0 8 9 9 1 9 8 เจ้านี้ก็ฝากมาดับคู่2ตัวบนอีกใบหนึ่ง ต่อมาเจ้านี้ครับวันชัยดับล่าง เจ้าวันชัยก็ ฝากมาดับ2ตัว ดับ6แล้วก็ดับ9ดับ6ดับ9อดีตที่แล้วก็ดับ8ดับ1แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมาดับ6ดับ9ต่อมาเลยเจ้านี้หนุ่มนาหว้า ฝากมา78 278 478ฝากมา3ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล มาต่อกันเจ้านี้หลวนปู่ชายหลักร้อย ฝากมา6ตัวเดียว ฝากมา6ตัวเดียว ก็เป็นแนวทางหลักร้อยจากหลวนปู่ชาย ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับนะ เจ้านี้ชูใจนะเจ้าชูใจก็ฝากมา แนวทางสน.บน ฝากมา15793 13579นะ เป็นเลข คี่เป็นเลขคี่5ตัว มาต่อการใบนี้เลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง2ตัว12 12อดีตที่แล้ว27ก็ผ่าน2อดีตเก่าก่อนก็73ก็ผ่าน7แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1กับ2นะ ฝากมา1 2รอง4ขอบคุณมาก ต่อไปเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทาง ชูน แต้มรอสอนอ ก็ เจ้ากุ้งก็ฝากมา2สูตรชูน0 3 6 7 9ชูนเต็ม0เต็ม3เต็ม6เต็ม7เต็ม9ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย